สวัสดีค่ะพี่น้องทีมบีในรายการเวทีชีวิต EP 23 วันที่ 6 สิงหาคม มีน้องก้อง น้องแม็กซ์สลัน น้องสแตม น้องสกาย และก็น้องบอน บางคนอาจจะแปลกใจว่าน้องสกายคือไผน้องสกายเคยมาเล่นแล้ว EP ที่ 21 น้องสกายเป็นเด็กไทยที่ไปใช้ชีวิตในประเทศฟินแลนด์ ช่วงนี้ปิดพักเรียนก็มาช่วยงานบอสบิ๊กเป็นคนเก่ง เพราะฉะนั้นมาชมกันว่าทีม B จะเสนอไอเดียอย่างไร
เรามาดูทีม B กันว่ามีใครกันบ้างใครเชียร์ทีม B นะทุกคนส่งกำลังใจมาได้เลยตอนนี้นะคะ กับเวทีชีวิตทีม B มาเลย เดี๋ยวเอาใหม่ให้น้องๆ แนะนำตัวกันก่อนนะจ๊ะ
นั่งด้วยลูกหรือยังนั่ง
เดี๋ยวนั่งก่อน
เอาตามลำบากเลยจ้า
เอ้าคือให้ผมก่อนหมู
แนะนำตัวค่ะแนะนำตัว
อ๋อ สวัสดีครับ ผมก้องวายุโตเกียวมิวสิคครับ ผมสายาพญาเสื่องครับ
ใครตั้งฉายานี้ให้คะ
ผู้รอกมูในประเทศไทยนี่ครับ
อ๋อ บอสตั้งให้
ครับผม
โอเคของบเลยค่ะ 2,000เลยจบ
ยัง
คนต่อไปแนะนำตัวจ้ะ
ครับ สวัสดีครับ แม็กซ์รันโตเกียวมิวสิคครับ
ไม่ต้องเลยยิ้ม
สวัสดีค่ะ น้องสแตมโตเกียวมิวสิคค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องสกายค่ะ
สวัสดีครับ น้องบอลโตเกียวมิวสิคครับ
โอเคสำหรับทีม B ใครเป็นโค้ชคะครูบิกกี้นะครูบิกกี้แครี่เดี๋ยวเจอกันช่วงท้าย เดี๋ยวครู commentator เขาจะมา
ครูบิกกี้เลิศไหมล่ะ
เลิศไหมล่ะ
ที่สุดค่ะ พูดเลย
จะรอดไหมเจอครูบี้เลยนะ
รอดแน่นอนครับ
ครูบี้ก็ครูบี้ค่ะ เจอครูบิกกี้เข้าไป
เออ
ครูบิวเลยนะ
ก็ครูบิวไงคะ ไม่ใช่ครูบิกกี้
เขารางวัลพระราชทานเลยนะครูบิวอ่ะ
อันนี้ก็พระราชทานค่ะ
ครูเธอรางวัลอะไรบ้าง
ทานทุกอย่างฮะ
โดยเจ้าผู้ชายบอกเอออ่ะ
มาได้เวลา present ละบอสไม่ได้จำกัดเวลาในการ present พยายามพูด present ยังไงก็ได้ ให้บอสเนี่ยสนับสนุนเราให้มากที่สุดนะคะใครจะเป็นคน present คะสำหรับทีม B น้องแม็กจะยืนหรือจะนั่ง present ดี
เดี๋ยวยืนดีกว่าครับ
อ่ะยืนได้เลยน้องแม็กนะคะ
ยืนด้วยกันด้วยกันด้วยกันดีกว่า
ขอชื่อโชว์ก่อนเลยโชว์ของทีม B มีชื่อโชว์ว่าอะไรคะ
จริงๆ ต้องขอแนะนำก่อนนะครับว่าทีม B ของเราเนี่ยจะเป็นแนวเขาเรียกว่าmusical theater ครับ จะเป็นการผสมผสานนะครับระหว่าง Oriental แล้วก็ Western คือการผสมผสานระหว่างการแสดงวัฒนธรรมดนตรีของทางตะวันออก และก็ทางตะวันตก รวมเข้ามาอยู่ในโชว์เดียวกัน ซึ่งต้องบอกว่าโชว์ของพวกเราเนี่ยมีความหลากหลายนะฮะเพราะว่าสมาชิกในทีมของเราเนี่ยเป็น gen ที่ค่อนข้างแบบว่าจะมีความวัยรุ่น มีความหลากหลายทางด้าน character แล้วก็ภาษาอย่างก้องเขาก็จะมาแนวเป็นหนุ่มอีสาน หนุ่มอีสานคมเข้มหล่อๆอารมณ์ดีเป็นบ่ครับ แล้วก็น้องสแตมจะมาในสายของ vocal ในเรื่องของการร้องเพลง แล้วก็จะมีในส่วนของน้องสกายที่มีความ
เอาไมค์ลงนิดนึงเสียงแตก
ใน น้องสกายนะครับที่มีความเขาเรียกว่าเป็นเหมือนคนตัวแทนของฝั่งตะวันตก มีความทันสมัย มีความเป็นวัยรุ่นนะครับ แล้วก็น้องบอลเป็นความสดใสวัยรุ่นของเด็กนะฮะซึ่งมันหลากหลาย character ที่เรามารวมกัน เราเลยอยากจะให้โชว์ของเราเนี่ยออกมาในแนวที่แบบว่ามีครบทุกรสชาติครับ
แต่ทีมนี้ไม่มีคนแก่เลยเนาะมีแต่วัยรุ่น
ใช่ครับ ไม่มีคนแก่เลยครับ
ทีมดาราไหม
เนาะหน้าตาดีนะคะทีมนี้หน้าตาดี
ทีนี้เขาคัดหน้าตาค่ะ
อ๋อ คัดมาแล้ว
คัดมาแล้วครับทีมนี้คัดมาแล้วครับ แล้วก็ <laughs> ใช่ครับเราก็เลยอยากจะใส่ให้มีความแบบครบทุกรสชาติครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของดนตรี costume เสื้อผ้าการนำเสนอทางด้านวัฒนธรรมนะครับ การใส่ใจในรายละเอียดขององค์ประกอบมีจุดเชื่อมในเรื่องราวที่จะนำเสนอแล้วก็นำพานะครับ ทุกๆคนอินไปกับเรื่องราวของการแสดงของพวกเราครับ ใช่
นักแสดงมีกี่คนครับทั้งหมด
นักแสดงหลักของเราจะมี 5 คนครับ แล้วก็มีนักแสดงเพิ่มเติมสมทบ extra อีก 10 คนครับ
มี extra แล้วมีตัวละครลับด้วยบอกเลยว่า จะปฏิเสธบอสจะปฏิเสธไม่ได้เลยสำหรับตัวละครลับของเราพูดเลย
ใคร
ไม่บอกค่ะ
ไม่บอกด้วย
อันนี้คือ
ถ้าบอกคือทีมอื่นก็จะไปหานักแสดงมาสมทบไง
<laughs> เราเลยต้องอุบเอาไว้ก่อน
แสดงว่า
ใช่ครับ
รวมประมาณกี่คนครับ นักแสดงทั้งหมดโดยประมาณเบื้องหลัง
ก็จะประมาณ15 คน
อันนี้ยังไม่รวมเบื้องหลังถูกไหมคะ
ยังไม่รวมเบื้องหลังครับ นักแสดงหลัก
ค่ะ
5 ครับ extra ที่ confirm 10 ครับ
extra 10
แล้วก็ตัวละครลับอีก
1เป็น16
ประมาณไม่เกิน 17
ซึ่งถามคำถามนี้มีส่วนมีผลต่องบ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าตอบไม่ครบก็เข้าใจไหม
ครับ ครับ
ทีมแรกเขาบอกว่าเขามี23คนเกือบ30คน
ครับ
ซึ่งมันจะหมายถึงงบด้วย เพราะฉะนั้นแล้ว
และมีเบื้องหลัง
นับดีๆนะ
แจ้งจำนวนคนให้ชัดเจน
ด้วยเป็น 20
เพราะมีผลต่องบ
เออ
มี
โอเคครับ
ตัวละครลับนี่กี่คนคะตัวละครลับกี่คน
อย่าละว่า
ก็เลย
หายไปเลยนะคะ
บอก
ตัว
เรา
มาอีหลี
ละครลับ
ละครลับกี่คน
ประมาณ4 คนฮะ
เอาก็สี่
ใช่
อ่ะ4 คนนะประมาณ
สี่คน
ตัวละครลับสี่เลยค่ะบอส
ประมาณ4 คนครับ ใช่ครับ
นั่นหมายความว่า
มาจากไหนมาจากไหนหรอจังหวัดไหน
เออเป็น
เป็นโซนของทางภาคกลางที่อยู่มาเป็นเวลาจำนวนมากเนี่ยก็มีครับ
เออ
คุณลุ้นเนี่ยลุ้นอะไรใครวะ
ภาคอีสานบ้านเฮาก็มีครับ
ไม่บอกเลยว่า ลุ้นลุ้นแน่นอนแล้วบอสจะปฏิเสธไม่ได้เลยคนนี้
แต่ว่าตัวละครลับไม่ได้รวมใน
ทำไมวะ
Extra ถูกไหม
ใช่ครับไม่ได้รวม
Extra คือ 10 นักแสดงหลัก
ครับผม
5 เป็น 15แล้วก็ตัวละครลับอีก
ใช่ครับ
4 เป็น 19 แล้วนะคะ
ครับแล้วก็จะมีเป็นทีม backstage ครับที่ช่วยควบคุมดูแลนะครับอีก4คนครับใช่ผม
ค่ะ
เป็น 23
19บวก4 23 คน
23เนาะ
อันนี้รวม
ใช่ครับ
ขอยัง
ทั้งหมด
ครับ
ขอนะ23คนนะ
ครับผม23คนครับ
23 คน
ใช่ครับ
โอ้โชว์ยิ่งใหญ่นี่นี่
<laughs>
ยิงไงจังไหนยิงไงจังไหนอ่ะขอรายละเอียดกว่านี้หน่อยโชว์เมื่อกี้รายละเอียดยังน้อยอยู่ยังภาพ
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่
ลง detail ให้หน่อย
ยังไม่ ใช่ใช่
ถ้าสมมติว่าจะพูดให้เห็นภาพในโชว์ของรายละเอียดก็
นำเสนองาน ทีมแรกเขามีภาพมีกราฟิกมา
เขามี present
อันนี้มีอะไรบ้างให้บอสเห็น
ให้เห็นภาพมากที่สุด
เพลงอะไรนะที่เราจะใช้เปิดอะไรนะครับ
ลีลาวดีค่ะ บอกเลยว่าหนูร้องกับพี่ก้อง แล้วพี่ก้องไม่เคยร้องเพลงอะไรอย่างนี้เลย เสียงแบบ
แล้วคิดว่ากล้องจะร้องได้ไหม
เราไปซุ่มสอบ ได้แน่นอน
ต้องจะร้องผิดไหม
ผมก็ มั่นใจมา 100%ครับ
มั่นใจว่าจะไม่ผิด
ครับ
โอเค
เดี๋ยวถามก่อนว่า ถามอีกรอบนึงเนาะเมื่อกี้อาจจะไม่งงอยู่เรื่องราวของโชว์เนี่ยเกี่ยวกับอะไรหลัก
ได้ครับ จริงๆ เรื่องราวของโชว์เราอยากจะเก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์ก่อนครับ แต่ว่าโดยรวมโดยองค์ประกอบของเราคือเป็นการแสดงโชว์แบบเป็น musical theater ครับ เป็นละครที่มีทั้งเพลง หรือว่ามีในเรื่องของวัฒนธรรม ในเรื่องของการเต้นนะครับ เพื่อที่จะใช้สื่อสารแล้วก็เหมือนนำเสนอเรื่องราวให้คนดูได้รับชมกัน
ๆแต่ยังไม่บอกว่าเรื่องเกี่ยวกับอะไร
ยังไม่บอกครับ ยังบอกไม่ได้ครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่เซอร์ไพรส์
แล้วเพลง
ไม่รู้
รู้แหละ
ไม่รู้
แล้วในเรื่องนี้นะคะมี3โชว์
ใช่ครับ
ซึ่งบอกเลยว่าจะเอามา mix ใส่กันแล้วครบรสแน่นอนอรรถรสแบบมาเต็มแน่นอน
เพราะฉะนั้นในแต่ละโชว์นี่แง้มได้ไหมคะ
ให้เห็นภาพหน่อยนะ
ให้เห็นภาพนิดนึงว่าโชว์แรกเป็นยังไงบอสจะได้แบบจินตนาการงบไปด้วย
อ่ะ
เออใช่ใช่
เราจะมีความผสมเข้าไปคือเรื่องของแฟนตาซีครับ แล้วก็เป็นวัฏจักรของการเวียนว่ายตายเกิด นี่คอนเซปต์ของเราเวียนว่ายตายเกิดเป็นเขาเรียกว่าอาจจะเป็น ยุคเก่ายุคใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจต้องติดตามต้องรอดูก่อนแต่จริงๆมันจะเป็นคอนเซปต์ที่เราวางไว้ประมาณนี้ครับใช่
แล้วก็ในเรื่องของเพลงก็สำคัญเพราะว่า
เพลง มีเพลงอะไรบ้าง
อาจารย์นักดนตรีจะต้องทำเพลง
ทีมบีมีดนตรีสดไหมคะ
มีดนตรี
ดนตรีสด
กี่เพลง
สดครับแล้วก็จะเป็น sound จะเป็นเพลงหลักๆที่เราใช้3เพลงครับ
3 เพลง
ดนตรีสด3เพลง
ใช่ครับและ
ค่ะ
เพลงอะไรบ้างอ่ะ
ตอนนี้ ยังบอกไม่ได้
บอกไม่ได้หรือยังไง
ยังบอกไม่ได้จริงๆครับ
บอกยังบอกไม่ได้แต่ว่าเป็นเพลงที่ หนูคิดว่านักดนตรีเล่นได้อยู่แล้ว
เขามั่นใจ
ใช่ ใช่
แต่อาจารย์นักดนตรีคือตอนนี้ก็ดีขาแล้วนะคะ
เดี๋ยว เออ
<laughs> มั่นใจด้วย
คือเดี๋ยวนะถ้าพูดอย่างนี้ถ้านักดนตรีบอกว่าเล่นถ้าจบไลน์นี้นักดนตรีบอกว่าเล่นไม่ได้คือไม่ได้นะจะโทษเขาไม่ได้นะต้องรับผิดชอบนะ
ค่ะ
ได้ครับเพราะเราจะมีในเรื่องของ sound ด้วยก็จะมีความทันสมัยคืออาจจะมีเพลงลูกทุ่งแล้วก็มีเพลงของสตริงเข้ามาด้วยไปประกอบกันครับเป็นจุดเชื่อมโยง
แต่เมื่อกี้ลีลาวดีหนึ่งเพลงแล้วที่หลุดมาถูกไหม
ตั้งใจบอกเพราะเขาบอกว่าพี่ก้อง
ตั้งใจบอก
ตั้งใจบอกเพราะว่า
ร้องกับพี่สแตม
อยากให้แฟนๆแบบว่าได้ลุ้นแนวทางของได้รู้แนวทางของเราบ้างว่าอ๋อโอเคแนวนี้ประมาณนี้นะ
อันนี้น่าจะได้อยู่เนาะ
เป็นการเกริ่นเรื่องแม่
แล้วบอสจะให้งบยังไงนี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย เดี๋ยวอะ
เอาแต่อย่างอันนี้บอกก่อนนะว่ามีผลนะเพราะถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้บอกอะไรที่แบบชัดเจนกับบอส
เออ
บอสก็จะคิดว่าจะใช้งบไม่เยอะ
เออ
บอสก็อาจจะเคาะไป 5,000 จบเลยนะ
แต่เรามี
อ่ะถามหน่อยได้ไหมคะน้องสกาย
น้องสกายค่ะ
ปกติแล้วน้องสกายก็คือไม่ได้ร้องเพลงแล้วก็ไม่ได้เต้นเนาะแต่จะดึงศักยภาพน้องในโชว์นี้ออกมายังไงในรอบเนี้ย
ก็จะมีการแสดงนะคะ อาจจะมีร้องเพลงหรือเปล่าก็อันนี้ก็
สกายร้องเพลงเหรอ
ลองดูนะคะ ต้องติดตามค่ะซื้อตั๋วไปดูเลยค่ะ
เขาอุบเยอะเหมือนกันนะ
อุบจะไม่รู้อะไรเลยตอนนี้
เขา อุบเยอะมากอุบจนตอนนี้บอสไม่รู้จะเคาะงบอะไรแล้วเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวนะ ถามแบบรูปธรรมเลยอ่ะ
เออ
มันมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างที่เราจะต้องเบิกเช่นนะ ฉากเสื้อผ้าหรืออะไรเงี้ยที่
มันจะต้องใช้เงิน
ที่จะต้องใช้เงินนะพูดมาสิ
มานี่มานี่
นี่
เอออ่ะ
นี่
มันเว้ายากแล้วพูด จะสรุปคร่าวๆให้ฟังนะครับ เพราะว่าจะมี costume เสื้อผ้าหน้าผมฉากเฉิกอะไรนะครับผม
อ่ะ
คือ เป็นละครในสามรูปแบบ จะเอาของ เอียงก่อนทางเหนือทางเหนือ
ตะวันตกตะวันออก
วัฒนธรรมตะวันตกแล้วก็ตะวันออกมาผสมผสานกันกับ เอียงก่อนอันหนึงนะ อีกอันหนึง
เจ้านั่นแหม่บอกให้มันรู้เรื่องนะรับแรงนะ
อันนี้คือสรุปใช่ไหม
กำลังจะสรุป
แล้วก็
กำลังจะสรุปว่าจะต้องใช้เงินในส่วนไหนบ้าง
ฉากนี้เราจะมีสามองค์ประกอบมา
อ่ะ
แต่ว่าเรามี หน้าจออยู่อันนึงแล้วก็ไม่ใช้อันนึงแล้วก็ใช้สองอันนะครับ
ก็จะมีรูปตัวอย่างครับ
แม่นครับ
เหมือนที่เราจะให้ดูครับ
อ่ะขยับมาใกล้ๆให้บอสดูนิดนึงค่ะ
นี่ครับจะเป็น
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวจะให้กล้องดูด้วย
แล้วมันเป็นฟิล์มแบบว่าแบบกันแบบ
การสอน
ให้กล้องดูด้วยนี่นะครับ
เห็นไหมคะในกล้องเห็นไหมคะ
costume ของเราน่าจะว้าวเวอร์นะฮะ
ใช่ครับว่า costume เราก็จะมีการเหมือน
ใช้ไฟ follow กันเนี่ย
เสื้อผ้าที่เราต้องบางชิ้นต้องแบบ
งาน
มาเย็บกันสดๆเลยเพื่อจะ create ออกมาใช่
อ๋อมีนุ่งสดด้วย
เป็นทางชุดแบบภาคใต้ภาคเหนือภาคออกภาคกลาง
แล้ว ใช้ ทั้งหมดกี่เพลงที่ต้องใช้ในโชว์
หลักๆจะเป็น 3 เพลงครับ แล้วก็จะมีเซอร์ไพรส์ที่ท้ายโชว์ด้วยครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
มี3โชว์ และก็มีเซอร์ไพรส์จาก guest อ่ะอีกหนึ่งโชว์
ใช่
manage เวลาคิดว่าน่าจะอยู่ในเวลา 20 นาที ถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ อยู่ใน 20 นาทีแน่นอนครับ
แน่นอนค่ะบอส
ใช่ครับ
บอสเห็นแบบอะไรบ้างไหมคะสำหรับโชว์นี้
บอสเห็นอะไรบ้างไหมคะ
มีแต่ความลับเลยไม่เห็นใช่ไหมครับ
บอสจะให้เงินยังไงก่อน
ก็เอาตามที่บอสเห็น
แต่ว่าคืออีกอย่างหนึ่งที่ในส่วนของที่เราสนับสนุนนำเสนอนะเพราะว่าเราก็อยากแบบ ยกระดับแล้วก็เหมือนกับว่าทำให้ค่ายของเราแบบ ดูมีสีสันดูมีอะไรแปลกใหม่เพิ่มมากขึ้นจากที่เราเคยทำกันอยู่ครับ ก็จะเป็นความแปลกใหม่รสชาติใหม่ๆของโตเกียว
ทุกวันนี้ยังแปลกไม่พอใช่ไหมพวกเรา
มีแปลกได้กว่านี้อีกแน่นอน
มันมีอย่างนี้นะ แปลกแต่ใช้งบน้อยก็ได้นะ
อืม
ใช่ไหมครับ แต่ว่า
หรือว่าแปลกแต่ใช้งบเยอะ อะไรเงี้ยก็คือ
แต่ว่า
นี่ไงคอมเมนต์บอกการนำเสนอมีผลต่องบนะเด็กๆเออ
มันทำให้เห็นภาพ
ใช่แต่ว่าคือ
ยังไม่ชัด
เราก็อยากแบบว่าเขาเรียกอะไรนำเสนอ สิ่งใหม่ๆฮะเพราะว่าในทีมของเราที่ผมบอกไป character แต่ละคนนำสามารถดึงจุดเด่นดึงศักยภาพของเขาออกมาได้หมดเลย ก็เลยอยากให้ ทางค่ายลองพิจารณาดู เพราะว่าที่เราจะเสนองบประมาณ เราก็อยากได้คุณภาพของ ในหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็น costume เครื่องแต่งหน้าฉาก หรือว่าสิ่งต่างๆนะครับ เราจะให้ความสำคัญกับทุกๆอย่างเลย เพราะว่าเราจะได้ทำโชว์ออกมาได้ดีครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าตอนนี้ทุกคนคงจะอยากทราบงบค่ะ
เสนองบมาเท่าไหร่คะ
เสนองบมาค่ะว่าอยากจะขอสนับสนุนจากบอสเนี่ยในการทำโชว์นี้ เท่าไหร่คะน้องแม็ก
ให้แจงเป็นรายละเอียดทีละอย่างเลยไหมครับหรือว่า
อุ้ยมีแจงด้วยเชิญได้เลยค่ะ
อ่ะลองอ่ะลองมาลองมา
ครับก็ในส่วนของนักแสดง extra
MC มากในส่วนของ MC มาก ในส่วนของเนี่ยใช่เลย
ในส่วนของ
โอเคครับก็จะมี
มาไป
extra ครับ 10 คนนะครับ อยู่ที่คนละ 2,000 บาทครับ ทีมคุมโชว์ backstage นะครับ 4 คน คนละ 1,500 บาทครับ แล้วก็จะเป็นฉากครับ 10,000 บาทครับ costume 10,000 บาท เสื้อผ้ารวมทุกอย่างแล้วครับ ช่างหน้าช่างผม แต่งทุกคนรวม extra รวมextra 10 คนด้วยครับ แล้วก็นักแสดงด้วยครับ 15,000 บาทครับ แล้วก็อุปกรณ์การแสดงครับ 3,000 บาทครับ ใช่ครับ โดยรวมนะครับก็จะอยู่ที่ 64,000 บาทครับ
เอา ปากแห้งแท้
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เห็นเดี๋ยวไม่เห็นภาพแล้วนี่
เดี๋ยว
ไม่เห็นอะไรเลย60,000ไม่เห็นอะไรเลย
64,000 บาทค่ะบอส
ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ไม่ผิดหวัง
แต่รับรองไม่ผิดหวังครับแน่นอนครับ
เท่าไหร่นะ
64,000 บาทครับ
64,000ค่ะบอส
แต่รับรองว่าไม่ผิดหวังกับโชว์เราแน่นอนครับ
แต่บอกเลยว่าสิ่งที่เสนอไปมันเป็นตัวที่ทำให้มีส่วนช่วยในการทำให้โชว์แบบ complete ขึ้นอันที่เราเสนอไปนะ
เดี๋ยวขอดูโทรศัพท์ที่ชี้แจงรายละเอียดหน่อยค่ะ
อ่ะ อันนี้คือ
เอาไหนค่าไหนอะ
แจงเลยมาเรียบร้อย
เห็นบ่ล่ะ
พี่เซอร์หรอค่าอีพี่เซอร์
ข้างบนสุดเลยครับ
ดวงทึ่ง
อ๋อข้างบน
นี่แจงมาเรียบร้อยเลยค่ะทั้งแบบค่า extra ค่า costume ค่าฉาก แต่งหน้าทำผมทั้งหมดนักแสดงทั้งหมดก็คือ19 ชีวิตบวกกับทีมเบื้องหลังอีกเป็น23 คน
ความรู้สึกนะ ความรู้สึกมาเดียวเองคนเดียวนะ
เออ
แพง
บวก2
เอออุ๊ย
เอา
ไม่แต่อย่างที่บอกอ่ะเขาน่าจะคิดมาดีแล้วแหละกับทางโค้ชเขาด้วย
เออแต่
อัน
แต่อย่างที่บอกว่ามันมีผลต่องบที่บอสจะเคาะถ้า
นี้ลดได้ อัน
ครับ
บอสเนี่ยมองไม่เห็นภาพ
อันนี้เขาไม่ได้บอกไหมว่าเขาใช้ฉากเท่าไหร่
แต่บอสอาจจะมองเห็นภาพก็ได้
เขาไม่ได้บอก เขาไม่ได้บอก
แต่บอสมองเห็นภาพไหมคะ
อะไรนะฮะ
บอสมองเห็นภาพไหมคะของโชว์
ก็ ต้องจินตนาการไปด้วยตอนนี้ก็
จินตนาการเยอะมากตอนนี้
ภาพมันก็ไม่เหมือนของทีมแรกเขาก็จะมีแบบว่า reference ในการทำชุดอะไรแบบนี้เนาะแต่ของเราก็มีแค่
ครับ ครับ
เงาดำๆแล้ว ก็ถือว่าภาพเห็นยากอยู่กับงบที่มาก็เห็นยาก
ถ้าอีก feel หนึ่งอยากจะให้นึกออกเกี่ยวกับละครก็อาจจะเป็นเหมือนอาจจะเป็นแนวบรอดเวย์หรือว่าเป็น บัลเล่ต์บัลเล่ต์ครับเป็นโชว์ของบัลเล่ต์ที่ใช้แบบว่ามีการเต้นการสื่อสารที่แสดงออกมาเพื่อให้คนดูเห็นนะครับ
ปรับได้ปรับ
Contemporary
Contemporary ด้วยใช่ครับ
ได้ ปรับได้อันนี้ก็ปรับได้
อืม
มันตรงนี้เท่าที่ดูเนาะมันก็เป็นเหมือนงานโรงละครที่เราเคยเล่นกันมานั่นแหละ
อ่ะใช
ใน part แต่ละส่วนทีนี้เราก็เคยทำแบบนี้มาแล้ว
่
ครับ
ก็มองว่ามีหลาย ๆ อย่างที่สามารถปรับลดได้ตามความ
อืม
ครับ
เหมาะสม
ค่ะ
เพราะว่ามันก็สูงอยู่ถ้าเทียบกับปริมาณคนเราก็23คนเท่ากันปะกับทีมแรก
ทีมแรก30เกือบ30คน
ต้องบอกว่าตอนนี้เราเอาทีม A เป็น
เป็นมาตรฐานเพราะว่าเรา
มาตรฐานก่อน
ใช่ค่ะ
เห็นภาพ
และแต่เราเห็นภาพทีม A แต่ทีม B เรายังไม่เห็นภาพเท่าทีม A ต้องยอมรับ
เป็นกระดาษ
แต่อย่างที่บอกว่างบที่เคาะไปวันนี้เน้นนะคะว่างบที่เคาะไปวันนี้ก็คือจบที่งบนี้เลยนะคะเราจะต้องแบบเอาไป
กระดาษ
create show ให้ได้สมมติว่าบอสเคาะไปเท่าไหร่เนี่ยเราก็ต้องไปบริหารจัดการไป manage ให้ได้ในทีมนะ
ได้ครับ
โอเค
60,000เท่าไหร่นะ
64,000 ค่ะบอส
64,000 บาทครับ
พอบวกเครื่องคิดเลขอี
แต่ว่า
เดี๋ยวให้บัญชีบวก
กรอบ
โอ๊ย
เลขแป๊บ
แป๊บ
แต่ว่าถ้าบ่ได้เฮาก็สิคือสิได้อันเป็นเดา18นาที
เดี๋ยวถ้าบ่ได้ก็อาจ
ลดได้เท่าไหร่ อ่ะ มา แม่ค้าอยู่นี่มา
คิดว่าถ้าสมมติว่าจะลดลง budget ที่จะลดลงไปในครั้งนี้เนี่ยจาก 64,000 เนี่ยคิดว่าจะลดไปได้เท่าไหร่ขอราคาลดมาก่อนเดี๋ยวให้บอสพิจารณา
แต่พี่บอกก่อนนะว่า มาตรฐาน กลุ่ม A ที่เขา present อ่ะมันเห็นภาพมากกว่านี้แล้วงบไม่ได้สูงเท่านี้ เรา ถ้าเกิดว่าให้พูดตรงๆถ้าเกิดว่าให้เยอะกว่า A ก็แปลกๆนะ
อ่ะ
เพราะว่าเราก็ใช้ซัพพลายเออร์แล้วก็ทีมที่มีความสามารถในการทำเช่นเดียวกันครับ เราก็เลยอยากให้คุณภาพของงานออกมาดี แล้วก็ส่งเสริมตัวของศิลปินในการแสดงโชว์ด้วยครับ
Extra ของเราเป็นใครครับ extra ที่มาช่วยงาน
รวมไปถึงเบื้องหลังด้วยนะเป็นใคร
ใช่ใช่ครับในส่วนของ Extra ก็จะเป็นทีมที่ อยู่กับครูบิกกี้ครับ ต้องบอกว่าถ้าเป็นครูบิกกี้ก็ไม่น่าจะผิดหวังแน่นอนครับ
เพราะเดี๋ยว
ก็อาจจะเรื่องของบุคลากรที่คุณภาพ
เจอโค้ชช่วงท้ายใช่เดี๋ยวเจอโค้ชช่วงท้ายแต่นี่คือเห็นผลงานการ
ครับผม
present ของน้องๆไปก่อนทีม B นะคะ
ลดได้เท่าไหร่คะ
มองหน้าโค้ชมองหน้าโค้ช
ก็
ปรึกษากันก่อนได้ปรึกษากันก่อนได้เพราะว่าเราจะต้อง manage ด้วยกัน
มัน
ใช่ใช่
จัดการทุกอย่างร่วมกันทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังทั้งหมด เวลาทุกอย่างสำคัญมากเหมือนกันนะคะ ดูจริงจังมากนะคะบอส
เราจริงจังกว่า
<laughs> บอสจริงจังกว่า
ตอนนี้ ไมเกรนละ
กำลังจะหมุนไปกำลังจะหมุนไป
เอาทีมนี้มีสปอนเซอร์ไหมนี่
ต้องดูอาจจะต้องดูงบบอสก่อน
สปอน
อาจจะสนับสนุนมา
สปอนยังไม่ขึ้นเพราะว่างบยังไม่ออก
ใช่งบยังไม่ออกสปอนยังไม่มานะคะ ทีม A จะน้อยใจกับบอสปฏิ
ก็เอา
พิจารณาตามความเหมาะสมค่ะ
ตามเหมาะสม
ตามความเหมาะสมจริงๆนะคะถ้าเห็นภาพปุ๊บทุกอย่างมันจะแบบออกมาจากหัวได้เลยว่าน่าจะใช้งบประมาณเท่าไหร่เพราะว่าทางบอสเองกับทีมงานทั้งหมดเนี่ยทำโชว์ไปเยอะแล้ว
อันนี้ถือว่ายาก อาจารย์ดนตรีมีปัญหาอะไรไหมคะตอนนี้เขาส่งแค่เพลงเดียวเนาะ
ลีลาวดีเพลงเดียวเลย
แต่อาจจะต้องลุ้น
อีกสองเพลง
อีกสองเพลงอีกอะไรด้วย
แต่อาจจะเป็นเพลงที่เคยเล่นเขาบอกว่าทำได้แน่นอน
ก็อาจจะไปคุยกันหลังไมค์หลังจากนี้เป็นต้นไป
หลังไมค์หลังไมค์ เพราะว่าถ้าบอกปุ๊บทุกอย่างก็เคลียร์แต่ถ้าไม่บอกก็ต้องหลังไมค์แล้วแหละ
ใช่
นี่โค้ชเขาบอกว่า
โค้ชก่อนไหมคะ
โค้ชเขาบอกว่าเด้าโชว์ก็ได้ถ้าได้งบน้อยเด้าอย่างเดียว18 นาที
แล้วก็จะให้สกายกับสแตมยืนตบมือ
สรุปได้เลยยังคะ
อ่ะ คิดว่าถ้าสมมุติว่า
อ่ะ
ขอโทรศัพท์ที่
โอเคเอาไปเลยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวน้องจะดูว่าตัดทอนตรงไหนได้บ้าง
ทั้งหมดเราเหลือแค่
2,000
เดี๋ยวนะ
บอสเพราะอะไร
ไม่เห็นภาพแต่เซอร์ไพรส์แน่นอน เพราะไม่มีใครมาแสดง
เซอร์ไพรส์เหรอ
มาก
เซอร์ไพรส์ไป
อ๋อ มันมีทีม backstage
เดี๋ยวมีคนบอกว่าแบบนี้ต้องให้งบเท่ากันทุกทีมเลยนะ แล้วก็ไปดูว่าเขาจะ
เดี๋ยว back หรือ
จัดการออกมาใครได้แบบทำได้ดีกว่ากัน
ไม่ควรไม่
แต่เราอยากเห็นการ present
ถูกต้องอยากเห็นการนำเสนอของแต่ละคน
FC ต้องเข้าใจว่าการที่เราให้งบไม่เท่าๆกันคือ หมายถึงว่าถ้าบางทีมเราให้เยอะเกินไป มันก็โดยไร้ประโยชน์ โดยที่ใช่ไหมล่ะ
52
ก็คือเหมือนประเทศชาติที่ต้องแบบไปของบหลวง ในการทำถนนถนนเส้นนี้พังมากน้อยแค่ไหนสมมติหมายเลข
ถนนเส้นนี้แค่ต้องซ่อมถนนแค่นี้อาจจะต้องทำใหม่เลยงบมันก็ต่างกัน
ใช่ มันงบต่างกันนี่คือเป็นการจัดการบริหาร
เพราะว่าการคิดมันมาแต่ของแต่ละทีมมันแตกต่างกันนะคะแล้วก็เรื่องของการจัดการเรื่องของการบริหารก็สำคัญ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นนี่คือบอสอยากฝึกน้องๆตรงนี้ด้วย ว่าถ้าเราได้งบไปแล้วเนี่ยจะทำโชว์ออกมาได้ยังไงให้มันเหมาะสมกับโชว์แล้วก็เงินที่ได้ไป
คุ้มค่า
คุ้มค่าได้แล้วค่ะบอส จาก 64,000หนูคิดว่า หนูจะขอเท่าไหร่แล้วบอสจะอนุมัติคะ
52,000 บาทครับ
52,000
ทำไมถึงลดได้ปรับตรงไหนอะ
ปรับตรงไหนมา
ในส่วนของ
พี่แม็กก็ยังไงในส่วนของ
extra ค่ะอาจจะลด
ลด budget ของเด็กๆ หรือว่าลดจำนวน
อาจจะลด budget ลงมา เพราะว่าเนื่องจากก็เป็นทีมของโค้ชด้วยอาจจะคุยได้แล้วก็
ขอตอบโค้ชนั่นเองนะคะ
ใช่
ใช่ใช่ครับ
แต่โค้ชคือเขาน่ารักมากนะเขาบอกแล้วแต่เด็กๆจะจัดการ นอกนั้นเดี๋ยวก็ไปคุยกับโค้ชเราเอง
โค้ชเขารวยอยู่แล้วค่ะ
52,000ค่ะบอส
ใช่ครับ
เดี๋ยวขอราคาแล้วกันเนาะขอสรุปงบทีม
B ครับ
B นะครับผม ทีม B ได้งบ 40,000 บาทครับ
ได้งบ40,000 บาท
โอเค
40,000 บาท
ได้ไหมคะ
โอเคไหมคะ
ได้ครับ
จริงจริงจริงๆแล้ว
นี่ก็มากนะฮะ
จริงๆแล้วเห็นในบีฟโทรศัพท์เหมือนมันมีอะไรมากกว่านั้นป้าทำไมไม่อธิบายให้มันเห็นภาพกว่านี้คะ
จริง ๆ มี
หรือว่าต้องรอโค้ชอธิบาย
จริง ๆ ก็มีเป็นข้อมูลเกี่ยวกับเหมือนพวกโชว์อธิบายรายละเอียดของการแสดงให้เข้าใจภาพว่าเราอยากจะนำเสนอออกมาเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยครับ
เพราะเมื่อกี้เห็นในรายละเอียด detail เมื่อกี้ค่ะ เห็นมันมีการแบบใช้ชุดที่มันนุ่งสด เป็นชุดไทยชุด
ใช่ครับ
โขนเป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยพอเข้าใจแล้วว่าเออทำไมมันถึงสูงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับ
แต่
แต่เราไม่ได้พูดออกมา
แบบเนี้ย ใช่แต่แบบเนี้ยต้องชี้แจง
ใช่
ต้องเข้าใจก่อนว่าชุดที่นุ่งสดกับชุดที่สำเร็จราคาจะต่างกัน
ราคา
อันเนี้ยพวกหนูจะต้องชี้แจงให้เห็นภาพ
มันเป็นต้นทุน
ครับ
ถึงหนูจะอุ้มอิฟอันเนี้ยพูดได้
อ่า
อ่า
ใช่ครับ มันก็จะเหมือนแบบ feel พวกโขนพวกอะไรอย่างเงี้ยฮะเป็นการแสดง
อ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เป็นโชว์เป็นโชว์ในส่วนของมีความเป็นวัฒนธรรมออกมาครับผสมผสานตะวันออกตะวันตกอย่างที่ผมบอกเรื่องเสื้อผ้าเรื่องเพลงเรื่อง
ผสมมาแต่เล็ก
sound เรื่องการแสดงออกเพราะว่าเราได้รับอิทธิพลไม่ว่าจะในเรื่องต่างๆ ที่เรานำมาประยุกต์ในของไทยครับแล้วก็จะนำเสนอออกมา ในโชว์ของเราอย่างนี้ดีกว่า
เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวต้องมารอติดตามนะคะนั่นหมายความว่า
เห็นภาพ ตั้งแต่พูดมาเพิ่งเห็นภาพโขน
เพิ่งเห็นภาพ
เพราะว่าเราไปอ่านเอง
เพิ่งเห็นภาพตอนสรุปงบ
ใช่
เพราะเราไปอ่านเอง
ไปอ่านเองน้องอยากอุบเอาไว้แต่อย่างที่บอก
ก็หวังว่า 40,000 บาทจะคุ้มค่าคุ้มราคาของทุกคนนะฮะก็ให้ทุกคนเต็มที่
แต่ว่า
ในราคานี้
แต่ก็
แต่ทีมเนี้ยต้องทำให้ มากเลยนะเพราะ
ถูกต้อง
ภาพที่มีน้อยมาก
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นความคาดหวังบนเวทีกับเงินจำนวนเนี้ยสูงมาก
ความคาดหวังจะเยอะจริงๆ
ถูกกับเงินที่ให้ไปวันนี้ ต้องฉะนั้นโชว์วันที่ 6จะต้องแบบ
ก่อนดูเสร็จก่อน
จะต้องยิ่งใหญ่อะจะต้องคุ้มค่ากับเงินที่ให้ไปด้วย
แต่อย่างที่บอกนะคะว่าเหมือนทีม A เนี่ยบอสเคาะงบไปเรียบร้อยแล้วแต่อย่างที่บอกว่าน้องมีงบตั้งอยู่ในใจอยู่แล้วแม่ฮักสนับสนุนได้ซึ่งตอนนี้เนี่ยทีม
ค่ะใช่ แม่
มาแล้วเหรอคะ
B นะ
มาเหรอ
ถ้าใครอยากจะแบบว่า support น้องๆเพิ่มเติมเพราะน้องตั้งงบมาตอนแรกคือ
อ๋อ
64,000 นะแต่ตอนนี้เนี่ยงบที่เราให้น้องไปคือ 40,000 นะคะแต่ถ้าน้องอยู่ในงบที่น้องจำกัดมาเนี่ยโชว์ก็อาจจะอลังการมากกว่าเดิม
ครับ
อาจจะ full option
full option จัดเต็มเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะ
ใช่ครับ
support น้องๆก็ติดต่อที่ตัวศิลปินเองได้นะคะอันนั้นก็คือแล้วแต่น้องๆไปบริหารจัดการเนาะ
ได้ครับ
ใช่แล้วนะครับ
ใช่ครับ
happy กับงบ
คิดว่าจะทำอย่างที่
40,000
present มาได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับกับงบเท่านี้
กับงบเท่านี้จริงๆอยากจะทำให้ได้100%ครับเพราะว่าถ้าสมมติเราได้งบมาเท่านี้ยังไงก็ต้องหาเพิ่มอยู่แล้วครับ
ยังไงเพิ่มยังไง
อยากได้ยินคำนี้
อาจารย์พูดสิพูดสิ
ใบนา
งั้นเหลือ 20,000 นะคะ
ไม่ ใบนาก็มีเยอะไม่ใช่หรอไปจำ
สปอนเข้าได้ค่ะ
เข้าได้นะครับต่างๆอย่างนี้เข้าได้หมดเลยนะครับ
ใช
ฝากก่ลุ่มปิดหน่อยค่ะน้องๆ FC ต่างๆนานา
ครับก็ฝากสำหรับถึงกลุ่มปิด EP ที่ 23 เป็น EP ที่พิเศษมากๆนะครับสำหรับเวทีชีวิตนะครับ The Show of Tokyo นะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นความแปลกใหม่เป็นความสดใหม่ของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคที่เราจะนำเสนอให้กับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับแล้วก็กับแฟนๆของโตเกียวมิวสิคเนี่ยได้รับชมกันต้องบอกเลยว่ามีครบทุกอรรถรสเพราะว่าเรามี mentor ที่มีความสามารถทั้ง3 mentor แล้วก็ทีมผู้แข่งขันทั้ง 3 ทีมที่แต่ละคนเนี่ยมีไม้เด็ดความสามารถเยอะแน่นอนฮะต้องรอติดตามใครยังไม่ซื้อบัตรต้องรีบเข้ากดไปซื้อเลยครับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก129 บาทรับชมไลฟ์ได้ฟรีถึงวันที่EP ที่ 23 วันที่ 6 สิงหานี้ครับไปซื้อเลย 129 บาทมีอย่างสิฝากวะครับไอ้กล้อง
ในส่วนของ
นี่บอกเลยว่าถ้าอยากได้สปอนเซอร์เยอะเนี่ยคุณกูกิเขามีลูกค้าเยอะนะ
มี
แบรนด์นั้นแบรนด์นี้น่ะ
ก็ต้องฝากพิจารณาด้วยนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่า
แต่ทีมนี้ก็แบบว่าขายได้ เออ ขายได้
แต่งออกมานี่มีแต่ผู้ดีๆได้นี่
ก็บอกเลยว่าเขาคัดหน้าตาไงทีมนี้นะ
เอามีใครจะฝากอะไรไหม
มีอะไรอยากจะฝากไหมคะมีอะไรอยากจะฝาก FC ไหมคะ
ก็ยังไงนะคะ ฝากพี่ๆแม่ๆนะคะ ที่รับชมอยู่ทางบ้านตอนนี้นะคะ เอ็นดูพวกเราหน่อยเนาะก็จะทำออกมาให้ดีที่สุดนะคะ ให้สมกับที่ตั้งราคาไว้สูง <laughs> ให้สมกับที่พี่ๆแม่ๆแล้วก็ บอสแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนแบบว่าอยากเห็นโชว์เนาะว่ามันจะออกมาเป็นยังไงตั้งราคาสูงขนาดนี้จะทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวรอดูนะคะวันที่ 6 สิงหาคมนี้ค่ะ อย่าลืมซื้อบัตรกันด้วยนะคะ
โอเค ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับทีม B ของเราค่ะ ได้งบสนับสนุนจากบอสไป 40,000 บาท
ขอบคุณค่ะ
อ่ะเดี๋ยวขอไมค์พี่ต้นน้ำหน่อย เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตดูในไลฟ์นิดนึงนะคะ ก่อนที่เราจะไปเจอกับทีม 4 ทีมสุดท้ายนะคะ แต่อย่างที่บอกแหละบอสตอนนี้เนี่ยคนพูดเรื่องงบเยอะมาก บอสมีอะไรจะชี้แจงตรงนี้นิดนึงไหมคะว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ให้เท่ากัน เนี่ยอีกรอบหนึ่งชัดๆหน่อย
ก็อย่างที่บอกว่าคอนเซปต์ของเราแต่ละคอนเซปต์ของเราแต่ละอันมันก็มีที่มาที่ไปชัดเจนเดี๋ยวก็คงรู้กันแหละเนาะทุกอย่างมีคำตอบ
ค่ะ
แต่ชี้แจงเรื่องถ้าเกิดว่าบ้านฮักหรือว่าท่านไหนที่อยากสนับสนุนน้องบอสชี้แจงหน่อย
หมายถึงว่า
ถ้าใครอยากจะสนับสนุนเพิ่มเติม
ก็ส่วนในส่วนอะไรบ้างในส่วน
<laughs> ในส่วนของ
ก็ใน FC แบบว่าอยาก support เรื่อง การแสดงของเด็กๆ สามารถ support ได้ เรื่องงบประมาณ พิจารณาดีแล้วเข้าที่ประชุมแล้วว่าควรที่จะเป็นงบแตกต่างกันไป
เดี๋ยวต้องแจ้งอย่างนี้นะคะว่าถึง FC บ้านฮักไม่ได้สนับสนุนน้องๆ ก็จะต้องบริหารงบที่บริษัทให้อ่ะให้ได้ ไม่ได้หมายความว่าจะให้น้อยเพื่อที่จะให้ FC มาสนับสนุนน้องๆ อันนั้นตามความเอ็นดูหรือความที่รักใคร่น้องๆ ส่วนตัวแต่ว่าถามว่างบเนี้ยถ้าได้งบเพิ่มหรือไม่ได้เพิ่มน้องๆ ต้องทำออกมาให้ได้อยู่แล้ว
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าสิ่งที่สำคัญอย่างที่บอกแหละว่าบอสก็อยากจะสอนให้เด็กๆเนี่ยช่วยกัน create โชว์คิดโชว์ร่วมกับโค้ชนะคะแล้วก็บริหารจัดการเบื้องหน้าเบื้องหลังทั้งหมดในงบที่จำกัด เพราะฉะนั้นการ present ทุกอย่างมันมีต้นทุนอย่างที่บอกแหละ มันสามารถแจกแจงได้เลยว่าอะไรเนี่ยใช้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ยังไงบ้าง บอสจะพิจารณาเป็นเคส by เคสไปนะคะ มาตอนนี้